สวัสดีค่ะ วิทยาการคำนวณ by ครูปุ้ยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาทำความรู้จักกับขั้นตอนการแก้ปัญหาค่ะ บางปัญหาที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีการคิดวิเคราะห์หลายรอบนะคะ ดังนั้นการเรียนรู้เพื่อให้แก้ปัญหาได้เป็นขั้นตอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ และเมื่อรู้ว่าวิธีแก้ปัญหาแต่ละขั้นตอนดำเนินการไปอย่างไร ความซับซ้อนก็จะลดลงค่ะ เราก็จะสามารถแก้ไขให้สำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูขั้นตอนในการแก้ปัญหาค่ะ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดค่ะ สอง วางแผนการแก้ปัญหา สาม ดำเนินการแก้ปัญหา และ สี่ ตรวจสอบและประเมินผลค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักแต่ละขั้นตอนนะคะ ครูปุ้ยขออนุญาตยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ นักเรียนมาเรียนวิทยาการคำนวณที่ห้องคอมพิวเตอร์ หลังจากที่เรียนไปแล้ว ยี่สิบ นาที คุณครูก็ได้สั่งงานนะคะ ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะคะ ปรากฏว่ามีนักเรียนบางคนลืมสมุดไว้ที่ห้องเรียน นักเรียนควรทำอย่างไรดีคะ เพื่อนบางคนก็จะบอกว่าวิ่งกลับไปเอาที่ห้อง บางคนก็บอกว่าขอกระดาษจากเพื่อนนะคะ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวทำมาส่งในครั้งต่อไปนะคะ นี่คือกระบวนการแก้ปัญหาของแต่ละคนนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ ขั้นตอนแรกของการแก้ปัญหาก็คือ วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องคิดพิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหานะคะ โดยวิเคราะห์ว่าปัญหาที่พบคืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร มีผลกระทบอย่างไรบ้าง กระทบใครบ้าง และต้องทำอย่างไรจึงจะแก้ไขได้นะคะ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องรวบรวมสิ่งที่รู้ทั้งหมดเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการระบุทำความเข้าใจและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับปัญหานะคะ ว่าทำยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนรู้สึกปวดบิดในท้องนะคะ พยายามนึกถึงสาเหตุนะคะว่าอะไรที่ทำให้ปวดท้องได้บ้าง อาหารการกินมีส่วนหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นมื้อก่อนหน้ากินอะไรลงไปนะคะ เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหานะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงปวดท้องนะคะ นึกถึงสาเหตุของการปวดท้องนะคะว่ามาจากอะไรนะคะ กินซูชิเมื่อวานแล้วปวดท้องเข้าห้องน้ำไปสามครั้งนะคะ อันนี้เป็นการอธิบายรายละเอียดให้คุณหมอฟังนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เบต้าทำเสื้อเลอะทั้งที่ไม่ได้ไปเล่นซน นอกจากแวะร้านขนม เบต้าก็ตรงกลับบ้านทันที เพื่อนๆคิดว่าทำไมเสื้อของเบต้าจึงเลอะคะ แล้วเลอะอะไรลูก เสื้อของเบต้าเลอะไอศครีมหวานเย็นนะคะ หยดเลอะโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ดูจากคราบที่เลอะนะคะ ดูสีของไอศครีมกับสีที่ เลอะอยู่บนเสื้อนะมีสีเดียวกันก็เลยทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าเสื้อของเบต้าน่าจะเลอะไอศครีมนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ดาต้าเพิ่งไปเที่ยวทะเลแต่ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นน้ำคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุใดคะ ข้อนี้นะคะตอบพายุฝนฟ้าคะนองนะดาต้าก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำนะคะ ดูตรงหน้าต่างนะคะ เห็นสภาพอากาศแล้วนะคะ ฝนฟ้าคะนองไม่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะคะ ต่อมาค่ะขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนในการวางแผนแก้ปัญหานะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องกำหนดและจัดลำดับขั้นตอน สิ่งที่ต้องทำเพื่อแก้ปัญหา เช่น หาอุปกรณ์ เลือกเครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ กำหนดระยะเวลาสำหรับการแก้ปัญหา หรือคิดเรียงลำดับสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้เข้าใจตรงกันและสามารถที่จะลงมือแก้ปัญหาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตัวอย่างการวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ วันเสาร์เบต้าต้องไปซ้อมว่ายน้ำกับเพื่อนๆนะคะ ที่สระว่ายน้ำต้องเตรียมชุดใส่กระเป๋าไปอย่างน้อยกี่ชุดคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ เตรียมไปสองชุดได้แก่ชุดว่ายน้ำและชุดสำหรับกลับบ้านนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการลงมือแก้ไขปัญหานะคะ เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องเริ่มทำตามวิธีการ หรือแผนการที่วางเอาไว้ข้างต้นนะคะ เพื่อให้แก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่น สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบและแก้ไขปัญหากันค่ะ เป็นขั้นตอนในการตรวจสอบผลลัพธ์ว่าปัญหาที่เราพบได้รับการแก้ไขแล้วหรือยังนะคะเป็นไปตามแผนที่กำหนดและน่าพอใจแล้วหรือยัง ประสบผลสำเร็จหรือไม่นะคะ ยังมีจุดไหนที่พลาดพลั้งและต้องแก้ไขให้ถูกต้องบ้างไหมนะคะ เรามาดูตัวอย่างการตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดกันค่ะ มือถือของเบต้าแบตหมดนะคะ ชาร์จทิ้งไว้ตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว ไฟก็ยังไม่เข้าต้องทำอย่างไรนะคะ นี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไปเลยนะคะ หรือเราจะตรวจดูปลั๊กไฟก่อนสามฟ้องแม่เลยค่ะ ชาร์จแบตไม่เข้าฟ้องคุณแม่ ข้อนี้ตอบข้อสองนะคะ เราจะต้องตรวจดูปลั๊กไฟก่อนนะคะ เมื่อตรวจดูปลั๊กไฟแล้ว อุ๊ย จึงเห็นว่าลืมกดปุ่มเปิดนั่นเองค่ะ สรุปขั้นตอนการแก้ปัญหามีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง เลยวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียด เราจะต้องมีการทำความเข้าใจกับปัญหา และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะ สอง วางแผนการแก้ปัญหานะคะ เราจะต้องมีการจัดลำดับขั้นตอนนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ สาม ค่ะ ดำเนินการแก้ปัญหาตามที่เราวางแผนเอาไว้นะคะ และ สี่ นะคะ เราจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลลัพธ์ที่ดำเนินการมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการแก้ปัญหาเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอพบปะพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ